บึ้มบึ้มคือลือจริงๆโอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับการตามหาตัวละครใหม่ แค่เห็นตัวละครอ่ะไม่ต้องดู skill เลยอ่ะ ทำแบบไม่ต้องคิดชีวิตเลย <laughs> มา เราก็อยู่กับตัวละครใหม่นะครับน้องวินเทอร์นะครับแล้วก็มีอีโวพุทเข้ามาใหม่นะครับน้องวินเทอร์น้องสายลมนะฮะ แล้วก็รู้สึกน่าจะเป็นธีมฮาโลวีนหรือเปล่าเป็นธีมฮาโลวีนมันผ่านไปแล้วใช่ไหมแต่ทำไมมันเปิดภารกิจบ้านผีสิงวะช่างมันนะครับผมมา ไปดูตัวละครใหม่นะครับผมน้องวินเทอร์นะครับโอ้โหแล้วก็มี costume ด้วยนะ มี costume แบบบึ้มบึ้มคือลือโอ้โหสีขาวสีดำ <laughs> มา ดูน้องวินเทอร์นะครับตัว EVO นะครับเมื่อตกไปยัง landmark ของตัวเองหรือก่อสร้าง คือเมื่อตกด้วยหรือก่อสร้างด้วยนะครับมีโอกาส 45% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน คือมัน ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือทั้งตกหรือทั้งก่อสร้างนะครับผมย้ายตำแหน่งที่ยืนซึ่งถ้าเกิดว่าตกไปยัง skill แรกมัน combo กับ skill ที่2นะครับผมมา ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 10% นะครับแล้วก็เมื่อฉันตกไปยัง landmark หรือก่อสร้างโดยตรงมีโอกาส 90% จัดโอลิมปิกในพื้นที่ที่เลือกนะจากนั้นดูดหน้าหลัง4ช่องโอเคอันนี้มันอาจจะดูเป็นตัว ทั่วไปนะครับที่ว่าจะเป็นดูดโอลิมปิกแต่ข้อดีของมันคือถ้าเกิดว่ามันไปตกยัง landmark ของตัวเองมันก็มีโอกาสที่จะเหยียบเมืองของตัวเองอีกโอ้โหคือแบบ มัน combo กันโคตรๆนะครับผมแล้วก็เมื่อฉันอยู่บน landmark ของตัวเองนะครับเมื่อจบ turn มีโอกาส 60% ติดตั้งเกล็ดน้ำแข็งบน landmark ของฉัน เกล็ดน้ำแข็งนะครับผมก็จะเป็นเหมือนของ skill ของคีมูลนะครับจะน่าจะคล้ายๆกันนะก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกนะครับก็มีโอกาสจำไม่ได้ว่า 60 หรือ 70% นะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามจะหยุดทอยเต๋าทันทีนะครับก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็เมื่อเริ่มเกมนะครับมีโอกาส 100% นะครับเลือกรับ skill ป้องกันซูเปอร์ของวินเทอร์นะครับก็คือป้องกันขังคุกนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหรือป้องกัน victory นะครับแล้วก็ทุกๆการทอยเต๋ามีโอกาสชาร์จโล่ 40% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ครั้งเป็นชาร์จโล่แบบซูเปอร์ด้วยนะครับเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นตุ๊กตาหิมะ อันนี้ใหม่แล้วนะไม่ใช่หุ่นไลกาแล้วนะแต่จะเป็นตุ๊กตาหิมะนะครับ skill ป้องกันซูเปอร์นะครับมีโอกาส 40% ป้องกันขังคุกนะครับผมเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไลกา 40% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับมีป้องกันอันตรายกับป้องกันขังคุกนะครับอันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่ก็จะป้องกันสถานะนะครับแต่ขังคุกนี่คือจะคนละอย่างเลยนะครับก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเจอตัวไหนนะครับผม แล้วก็ป้องกัน victory นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดคำเตือน victory มีโอกาส 80% ขังคุกฝ่ายตรงข้าม1ครั้งนะครับอันนี้คือเราสามารถเลือกได้เรื่อยๆนะครับคือเมื่อเลือก1ครั้งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวตำนานนะครับเมื่อเหยียบเมืองของตัวเองนะครับเพิ่มจาก 45 เป็น 50 นะครับแล้วก็ skill เติบโตเพิ่มจาก 10% เป็น 15% นะครับผมอันนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมื่ออยู่บน landmark ของตัวเองนะครับก็เพิ่มเป็น 70% นะครับจาก 60% เพิ่มเกล็ดน้ำแข็ง skill ที่2นะครับชาร์จโล่นะครับจะบวกมา 5% นะครับแล้วก็ทอยเต๋าฟันฝ่ายตรงข้ามเพิ่มมา 5% นะครับ ส่วน skill ป้องกันขังคุกจะเท่าเดิมนะครับแต่ว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถ้าเกิดว่าเป็นตัวตำนานนะครับจะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถึง 60% แล้วก็เพิ่มขังคุกนะครับเป็น 90% นะครับตุ๊กตาหิมะนะครับตุ๊กตาหิมะจะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้นะครับรับการโจมตี บังคุม <laughs> บังคุบย้ายนะครับบังคุบย้ายจ่ายค่าผ่านทางบังคับย้ายบังคับย้ายนะครับจ่ายค่าผ่านทางรวมถึงการใช้การ์ดนางฟ้าหรือการทอยลูกเต๋าใน turn ของตัวเองหลังจากนั้นจะทำการสร้างจ่ายค่าผ่านทาง blah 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 และกลับสู่ร่างเดิม หุ่นไล่กาดีๆนี่เอง ไม่มีอะไรเลยมันก็คือเหมือนแปลงร่างเหมือนการ เปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กานะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเปลี่ยนเป็น ตุ๊กตาหิมะแทนนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ Evo Put อันนี้ตัวฟรีนะครับเพิ่มคุมเต๋าแม่นยำ 53% เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 40% ทอยเต๋าอีกครั้งนะครับเมื่อจบ turn มีโอกาส 55% ติดตั้งกับดักสปริงเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุด2ป้องกัน skill บังคับย้าย2ครั้งขยะชิบหาย อ้ยมันดีแหละแต่ skill มันขยะนะครับคือเป็น skill แนวแบบเอามาเล่นขำๆได้ แต่ถ้าไปเจอตัวใหม่ๆแม่งก็ไม่ขำนะครับกลายเป็นตัวกระจอกตัวหนึ่ง นะครับผม buff ของวินเทอร์นะครับตัวธรรมดาหรือตัวตำนานนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 50% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มมีโอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้าย2ครั้งนะครับแล้วก็มี costume น้องวินเทอร์นะครับเมื่อตกยังพื้นที่มีโอกาส 65% เพิ่มค่าผ่านทางคูณนะครับผมล็อกค่าผ่านทางด้วย โอเค แล้วก็มี Limited Edition 1 กับ 2 ก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยอัญมณีใหม่ก็เหมือนกันนะครับผม โอเค ไหนไปดูดีขอไปดูดีไซน์น้องก่อนนะขอไปดูดีไซน์น้องก่อนโอ้โหแบบ น้องวินเทอร์นะครับวินเทอร์ธรรมดาอู้เพิ่มแค่หูกระต่าย <laughs> โอเค ดูตัวธรรมดานะครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอมากเลยอ่ะอันนี้ก็เพิ่มหูกระต่ายมาแล้วก็โอเค นะแล้วก็เราขอไปดู costume ก่อนนะขอไปดู costume ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตรงนี้นะครับผม ขอแวะไปดู costume นิดหนึ่งนะ ฮึบโอเคมันจะมีมา3แบบนะครับผมแบบธรรมดานะครับ costume ฝันร้ายนะครับก็จะเป็นออกสีดำๆหน่อยชุดมันปิดเยอะไปว่ะ นะนี่ดิ Limited Edition นะครับผมก็จะมีมา2สีใช่ไหมอันนี้จะเป็นสีม่วงกับสีดำ ทำไมบึ้มบึ้มคือลือมันหายไปวะ เนี่ยต้องเป็นแบบเนี้ยอันแรกอะบึ้มบึ้มคือลือแบบบึ้มบึ้มคือลือน่ะ <laughs> โอเคมา ถามว่ามันแก้ตัว คีมูนได้ไหม เอาจริงนะผมว่าน่าจะไม่ได้นะเพราะว่าคีมูนเนี่ยถ้าเกิดว่าติด costume ผมว่ามันโหดกว่านะ แต่มันก็เป็นตัวละครที่อาจจะสู้ได้นะครับอาจจะสู้ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยังไงนะครับผมมา เริ่มหาเลยครับ โอเค รู้สึกน่าจะกำจัดการ์ดไปน่าจะเกือบหมดแล้วนะอ่ะเหลือแต่ การ์ดตัวละครครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ได้หูกระต่ายนะครับผมชุดของวินเทอร์2อัน ทำไมชุด A บวกมันออกเยอะจังอ่ะ น่าจะไม่ใช่ของที่หายากนะผมว่าน่าจะเป็นตัวเงาใช่ไหม นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมคือยังไม่ได้ดูเลยนะว่าจะต้องสุ่มอะไรบ้างนะครับอ่ะ ก็ เดี๋ยวแล้ว Evo Aaron นี่มึงมาเสือกอะไรเนี่ย เอามาทำไม เลข โอ้โหต้องหาคาถา3อันยัดเข้กูจะหายังไงวะเนี่ย คาถาหายังไงอะ สุ่มในนี้ก็ไม่มีไอ้แค่เปิดอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวนะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าจะเอาตัวน้องวินเทอร์นะครับน้องสายลมเราต้องหา คาถานะครับผมคาถาเพลิง วินเทอร์นะครับ3ชิ้นแล้วก็ตัวตุ๊กตาวินเทอร์5ตัวนะครับตุ๊กตาวินเทอร์ก็หาโดยชุดวินเทอร์2นะครับโบสีดำ2แล้วก็ ที่ประดับผม2นะครับแล้วก็เงาของวินเทอร์2นะครับตัวเงาน่าจะออกยากอ่ะ แล้วก็ทุกๆการได้ปราสาทนะครับก็มาสุ่มหาตรงนี้ได้นะครับโอเคตามนั้นเลย อัตราการสุ่ม แพ็ควัตถุดิบนะครับ Evo Venter นะครับมีโอกาสออก 0.001 นะครับ ครบเพลิงโอกาส 0.7 เย็ดเค โอ้โหเงา 1% ช่างแม่ง ต้องแคร์ไหมไม่แคร์ครับ ยังไงก็ต้องมีอ่ะคือแบบ น้องบึ้มบึ้มคือเรือ น้องบึ้มมากอ่ะบึ้มบึ้มอ่ะโอ้เดี๋ยวนะ มีอะไรที่ขายทิ้งมั่งขายครับผม ขายให้หมดถุงมือเหรอถุงมืออะไร ขยะ ขายทิ้งให้หมดครับ การ์ดอัปเกรด วัตถุดิบ วัตถุดิบ วัตถุดิบเดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อนว่ามีอะไรบ้าง เหรียญโง่ๆนะครับผมลูกบาศก์โง่ๆขายเลยมันมีโอกาสรวมได้ไหม อีเวนต์รวมก็ไม่มี อีเวนต์รวมไม่มีด้วยขายสิครับรออะไรอ่ะ ขายเลย วัตถุดิบครับตรวจสอบการขายก่อน วัตถุดิบจากอีเวนท์ที่แล้วครับขายเลยนะครับไม่ต้องมาใส่ใจนะจ๊ะ ฮึบ แต่ว่าเราต้องดูก่อนนะว่า มันขายอะไรบ้างนะ โอเคผมขายตัว A บวกไปด้วยแล้วกันนะครับมันน่าจะเยอะอยู่เนี่ยตั้งแต่อีเวนต์ไหนก็ไม่รู้ ฮึบวัตถุดิบขายไปเลย โอ้โหตั้งแต่มงกุฎ มันไม่ได้ใช้อ่ะ โอเคตอนนี้เหลือการ์ดแค่100 กว่านะครับ A บวกผมตัดทิ้งไปเยอะมากนะครับผมอ่ะ มา เริ่มสุ่มกันเลยครับผมฮึบฮึบฮึบสลับไปสลับไปสลับไปฮึบ ฮึบ ชุดไม่น่าจะออกยาก หูกระต่ายก็ออกไม่ยากเงาอ่ะยาก ฮึบ แต่ที่ยากสุดๆก็น่าจะเป็นไอตัว คาถามาก่อนคาถามาก่อนเงา ฮึบเอาเงามาแล้วหนึ่ง ฮึบ 2,000ไปแล้วอย่างรวดเร็ว โอเคแล้วก็ทุกๆการที่ได้รับ ตัวเงาเอ้ยไอตัวเนี่ยไอตัวปราสาทนะครับ5ชิ้นเนี่ยจะได้แพ็คเปิดสุ่ม ฮึบ เงาสักหน่อยเถอะ เงาหน่อยเถอะ ไม่มีอีเวนต์รวมนะครับเพราะว่ามันมีอีเวนต์แรกแบบนี้ไง ก็ดีนะ ฮึบ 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 เอ้ยโอ้โหเงาไม่ออกเลย โอ้เงามาแล้วหนึ่งนะฮะ เรายังไว้ไทยคาถาไม่ได้นะคาถามันออกมันไม่ออกนะครับผม คาถานี่ใช้3อันนะครับแล้วเป็นจี้ระดับ S คือออกยากแน่นอน ฮึบ คือแบบน้องมันบึ้มบึ้มคือเรือ ไม่มีก็ต้องมี ไม่มีก็ต้องมี โบรักสีดำ มา ต่อครับไม่เสียดายเพชรอ่ะ คือต่อให้เอามาแล้วไม่ได้เล่นด้วย ฮึบ สุ่มเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะเอ้ยโอ้โห ไม่มีอะไรออกเลยเหรอเงาไม่ออกเลย โอ้โหเย็ดเป็ดมา ลองดูดิว่ากูสุ่มไปเท่าไหร่ อ๋ออันนี้การ์ดด้วยข้ามครับผม โอ้โหผมรับไปเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ได้นับเลยนะ ก็สุ่มเพลินๆเลยอ่ะคือแบบตัวละครแม่งแบบมันต้องมีอ่ะ <laughs> ก็ อาจจะเก็บเพชรไว้ตัวละครอื่นบ้างนะครับแต่ว่าตัวหลักเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ยังไงมันก็ต้องมีนะถ้าใครที่เราจะเล่นแบบว่าสายเดี่ยว4นะครับตัวนี้เนี่ยโคตรโหดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปสู้กับ อนุบิสได้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวอนุบิสอ่ะถ้าในอนาคต costume แม่งมาแม่งก็โหดอีก40 4 2 8,000แล้ว 8,000แล้วใช่ไหม ใช่ป่ะไม่ใช่ดิ เอาตามนั้นแหละไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหไม่มีเงาเลย โอ้โห50 ใบอะครับตอนเนี้ย ฮึบ ได้แต่หู ไม่มีเงาเลย สวนตีนจริงๆเอามาละหนึ่ง ในตัวนี้ไม่มีคาถานะครับคาถาเนี่ยจะไปอยู่ในโอเคเงามาละหนึ่งนะฮะ มาอีกหนึ่งชุด คือต้องไปสุ่มหาคาถาอีก2อันนะ แพ็คตัวละครเหรอ โหอีโวไดออน มีมิสอาชา อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเปิดที่หลังแล้วกันทุเรศจัดเลยมา ฮึบ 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 คือคาถามึงจะออกให้กูไหมนี่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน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  เอาเป็นนี่เนี่ยเอาตำนานขี้มูลมา costume ด้วย มา กูจัด costume มาแล้ว คือ costume ของน้องวินเทอร์นะครับก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับมันเข้ากันก็จริงแต่ผมว่า ไม่ค่อยคือมันไม่ได้จำเป็นขนาดแบบว่าต้องมีอ่ะต้องเติมอะไรอย่างนี้นะครับก็ ขอข้ามไปนะครับ คาถาไม่ออกเลยว่ะ เงายังออกบ้างนะครับ ตอนนี้คือขาดคาถาเว้ย ตอนนี้เครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วคาถาขาดอีกสอง เงาอ่ะเงาออกเรื่อยๆนะครับเงาไม่ได้ถือว่าล็อกมากนะฮะ ฮึบ แล้วคือเงาอ่ะไอ้คาถาเนี่ยต้องสุ่มอย่างเดียวนะครับไม่มี เนี่ยเงามันออกเรื่อยๆนะฮะ เงาผมน่าจะใกล้ครบละ ขาดคาถาว่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้โหไม่มีแสงอ่ะ คือถ้าอันไหนที่ตัว S มันออกมันน่าจะมีแสงนะ ฮึบ โอ้โหไม่มีแสงเลยว่ะ เดี๋ยวจะลองกดเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าคาถามันออกเนี่ยมันจะมีเป็นแสงสีทองนะ เนี่ยอันนี้มันไม่ออกนะฮะ ไม่ออกครับ โอ้แต่เงามา เนี่ยไม่ออกเลยว่ะ โอ้โหเหี้ยจัดเลย สุ่มเรื่อยๆครับบอกเลยตัวเนี้ยบึ้มบึ้มคือลืออย่างเงี้ยไม่คิดนะ จะครบแล้วครับ เงาจะครบแล้ว แต่ไอตัวคาถาไม่ออกตอนเนี้ยล็อกคาถากูแล้ว คาถามีโอกาสออก 0.7% นะฮะ บึ้มบึ้มคือลือ 20,000 ไหมเนี่ยกูว่า เผลอๆจะแพงกว่าขี้มูลเลยนะ ตัวนี้ เพราะมันใช้การ์ดเอสเยอะว่ะ แต่ตัวนี้ยังไงหลักหมื่นขึ้นแน่นอนคือตอนนี้ก็น่าจะหมื่นแล้วนะผมว่านะ ฮึบ ไม่มีคาถาเลยอ่ะ บึ้มบึ้ม บึ้ม คือไม่ได้ห่วงแล้วตอนเนี้ยคือคาถาแม่งมีขายเอาวะ เดี๋ยวดูนะแพ็กเกจ เย็ดเป็ด คาถา349 บาท เย็ดเค35 บาทแพ็คท้าทายโอเค คาถา300ครับผม300 300ถ้ากูจะเติมอันนี้นะกูเติมเอาคอสตูมดีกว่านะ ผมยอมมาเอาเพชรมาหมดนะครับเพราะว่าเพชรมันหาได้นะครับ ฮึบ เนี่ยเงามาแล้ว เนี่ยจะไม่มีแสงสีทองออกก็ไม่ได้นะฮะ โอ้โห ยาวๆครับ โอ้มาเว้ยเฮ้ยมาเว้ย โหดีนะกูไม่กดแลกไปไอ้เหี้ยทุเรศว่ะ เนี่ยแม่งชอบมีมาอย่างเงี้ยคือกูถามว่าทำมาเพื่อ คือถ้าเราเผลอกดแลกไปนี่บอกได้เลยว่าชิบหายแน่นอนน่ะ เหี้ยจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะผมกดรับตัวละครมาอย่าง น่าจะขาดคาถาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ขาด คือไอ้เงาอะยังไงแม่งมาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแล้วขาดคาถาเว้ย มา ฮึบโอเคตอนนี้คือขาดเงาหนึ่งนะครับแล้วก็คาถาหนึ่ง ก็เจ็บให้ก็เจ็บใช้ได้อยู่ ฮึบ โอเค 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 ขาดเงานะครับผมโอ้โชคดีมากเลยที่ได้คาถาก่อนน่ะ คาถาผมว่ามันออกยากมากเลยนะ ฮึบ เราก็คอยเนี่ยเราคอยมาเปิดตรงนี้เรื่อยๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราได้ครบ5นะเพราะว่า ผมขาดเงาอีกแค่อันเดียวอ่ะผมไม่ต้องรีบนะเพราะว่าโอ้โหกว่าเราจะหาได้แต่ทีละเพชรเนี่ย มันยากเว้ย จริงๆเนี่ยเผื่อเราแบบว่าเปิดได้งงได้เงาอะไรมาก่อนอย่างเงี้ย ขาดเงาแค่ชิ้นเดียวครับตอนนี้ เอาเป็น สัก2ก่อนโอเค ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ ฮึบ โอเคอ่ะเผื่อสุ่มได้เงานะครับ ไม่ได้โบรักสีดำ ฮึบ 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 โอเค กดรับมาเลย ฮึบ อ่ะได้ มาสุ่มตรงนี้ได้2ใบนะครับผม ไม่ได้ โอเค อันเดียวขาดตัวเดียวเองเงาเดียว ฮึบ คาถามาทำไม หัวจะปวด พอออกแล้วก็ออกมาซะรัวใช่ อ่ะอีกทีหนึ่งนะครับผมจะไปสุ่มทุกๆ 1,000 นะฮะ โอเค แหมคาถาพอมาแล้วแม่งมารัวใช่ ฮึบ เอา ขาดเงาว่ะขาดเงาตอนนี้ขาดเงา1ชิ้นนะฮะ ฮึบนี่ เอ้ย มา เรียบร้อย น้องมาแล้วครับผมน้องวินเทอร์บึ้มบึ้มคืนลือ มาแล้วแล้วก็มากดรับตรงนี้นะครับ มีโอกาสสุ่มได้ตระกูล EVO ด้วยนะฮะผมอยากได้ EVO มิตตี้ โกลเด้นลิมัส ถุยสวิต แล้วก็อันนี้กล่องโอ้กล่องอัญมณีโอ้ดีจัดเลยโอ้โคตรดี โอ้โหดีจัดเลยโอ้โหไม่มีอะไรดีกว่านี้ ไกลไปลึกโอ้โหทรโขงเย็ดเข้ โอ้โหไกล <laughs> โอเคเรียบร้อยมาแล้วเล่นแทนตัวไหนดีล่ะตัวนี้ไปเลยน้องวินเทอร์ จัดเซตเฮี้ยมาก จัดเซตให้กูอย่างเฮี้ยเลยนะเรียบร้อยมาแล้วนะครับผมน้อง วินเทอร์นะครับผมโอ้โห เป็นน้ำแข็งใช่ไหมเป็นคาถาน้ำแข็งเอ๊ะทำไม ตัวอื่นเป็นคาถาไฟอ่ะ ข้องใจนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฮึบ มันก็คาถาน้ำแข็งนี่หว่า แล้วทำไมไอ้คาถานี่มันคือคาถาไฟวะ ข้องใจไหม คาถาคบเพลิงอ่ะโอเค ถือว่าเป็นคบเพลิงนะครับแต่ว่าก็เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับน้องวินเทอร์นะครับผมน้องสายลมนะครับบึ้มบึ้มคือลือ ไม่มีไม่ได้นะครับผมตัวละครนี้นะครับสุ่มแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับถามว่าโหดไหม อาจจะไม่ได้โหดที่สุดนะครับผม skill มัน เป็น skill โอ้ถ้าเกิดว่าเริ่มต้น turn มามันให้เลือก skill อย่างนี้หน้าหลังมันก็ทอยไม่มันก็เลือกไม่ได้ดิ มันจะไปทับ skill ไพ่ทาโร่นะครับจะเป็นตัว skill ไพ่ทาโร่เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วหนึ่งนะครับผมแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตระกูลเลือก skill เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตระกูลไพ่ทาโร่ก็จบนะครับผมโอเคแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเลือกหน้าหลังและทอยเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ ไอ้เจ็ดเค แม่งเอามาไว้ใช้กับไอ้นี่ได้นี่หว่าไอ้ตัวคริสต์มาส บัตรเชิญนะครับแต่มันผ่านไปแล้วแต่ถ้าให้เลือกนะผมเลือกเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไลกาดีกว่านะครับก็คือ น่าจะเป็นไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ มันเลือกหน้าหลังเหมือนกันนะครับผม ผมจะนี่เลยใส่เข้าธีมไปเลยน่ารักน่ารักนะครับอันนี้ลองใส่ให้ดูเลยนะ ถ้าเกิดว่าใส่กับหุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กา ไม่ทับโอเค ไม่ทับด้วยไม่ทับด้วยนะ แล้วก็ อีกที่หนึ่งที่ผมจะเลือกใส่ก็น่าจะเป็นแพ็คเรืออวกาศดอกนะครับอีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยเลือกเอา นะ ก็อีกอันหนึ่งเหรออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเลือกเอา นะครับผมค่อยว่ากันนะครับอาจจะใส่เป็นตระกูลโดรนนะครับตระกูลโดรนก็น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับน้องวินเทอร์นะครับก็ ถามว่าทำไมเราถึงต้องใส่สาบหุ่นไล่กานะครับเพราะว่า เราจะทำการทำลายโล่หรือว่าทำการสาบฝ่ายตรงข้าม2รอบนะครับในเมื่อ skill มันไม่ทับกัน skill มันจะออกทั้งคู่นะครับไม่ว่ามันจะสาบเป็นอะไรคือสาบอะไรก็ได้ให้มันติดอย่างหนึ่งอ่ะแค่นั้นเองนะครับผมก็ เป็นตัวละครที่ น่าจะโหดใช้ได้อยู่นะครับน่าจะโหดใช้ได้อยู่นะครับส่วนโหดไม่โหดก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า อ่ะ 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 อ่ะบายจ้า